สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ CFMOTO KONIK Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาดูสาระดีๆเกี่ยวกับการใส่ spacer กับรถ UTV นะครับ หรือ ATV นะครับ ครับเรามาดูเกรดต่างๆของอลูมิเนียมหรือเหล็กนะครับ หรือที่เขาเอามาทำ spacer นะครับ โดยหลักนะครับ spacer ในอเมริกานะครับ ก็จะใช้เกรดสามสิบนะครับ จะเริ่มที่ สามสิบนะฮะเขาจะไม่ใช้เกรดหกนะครับ หรืออีกเคสหนึ่งคือใช้เป็นเหล็กนะครับ หรือเป็นอลูมิเนียมธรรมดาทั่วไปนะครับ อลูมิเนียมธรรมดาทั่วไปจะเป็นลักษณะนี้นะครับนะครับ ตัวนี้จะเป็นของอเมริกานะครับ ตัวนี้ของไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของอลูมิเนียมและเหล็กกันนะฮะว่าแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เรามาดูเสียงนะครับของอลูมิเนียมแต่ละตัวกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นของนะครับ ของนอกนะครับเป็นของ Can-Am นะครับ เสียงจะแน่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นของอเมริกานะครับที่สั่งตรงมาจากอเมริกา เกรดอลูเขาจะเป็นเบอร์สามนะครับเบอร์สามจะยังไม่ถึงเบอร์หกนะครับ อ่าลองมาดูเบอร์หกกันนะครับ เบอร์หกจะเป็นแบบนี้นะครับ เสียงจะประมาณนี้เลย นี่นะครับ เบอร์หกจะประมาณนี้ เคาะนะครับ เคาะแรงๆแทบจะไม่เป็นรอยนะครับถ้าเป็นของดีๆแบบนี้นะครับโดยที่ขึ้นเองในประเทศไทยนะครับตัวนี้เสียงจะประมาณนี้เลยนะครับตัวสามตัวสี่ตัวนี้จะเป็นเกรดเดียวกันนะครับ จะค่อนข้างที่ทนแข็งแรงนะครับแล้วก็เบอร์เบอร์น็อตต่างๆนะครับจะตรงกับรถ เลยนะครับรถไม่ว่าจะเป็น ซี เอฟ หรือ Can-Am ต่างๆน็อตเขาจะเป็นเบอร์เดียวและใช้น็อตของเขาได้นะครับ จะไม่เหมือนแบบที่ไปทำทั่วๆไปนะครับ อ่าลองมาดูเหล็กกันนะครับเหล็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้ำหนักเขาจะเยอะมากๆนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาชั่งกันดูนะครับว่าน้ำหนักเขากิโลนะครับกับตัวนี้นะครับตัวนี้เราสามารถยกแบบนี้ได้นะครับ นี่นะครับยกแบบเบาเลยนะครับอ่ะอันนี้นะครับเนี่ยเบาหวิวเลยนะครับแต่พอเป็นเหล็กนะครับ นี่โบข้างหลังนะฮะ อันนี้จะหนักมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันว่าจะหนักกันประมาณเท่าไหร่ ครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันกันนะครับอ่าถ้าเป็นนะครับ ตัวอลูมิเนียมนะครับตัวนี้เลยนะครับอยู่ที่โลสี่นะครับโลสี่นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวลองเหล็กดูนะครับว่าเหล็กจะหนักขนาดไหนนะครับอ่ะ อ่ามาดูของเหล็กกันนะครับ อ่าเหล็กจะอยู่ที่ประมาณสี่โลเจ็ดนะครับเหล็กจะอยู่ที่สี่โลเจ็ดคือโอ้น้ำหนักห่างกันเยอะมากๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมเราต้องใส่ spacer กันนะครับ spacer จะมีหลากหลายแบบนะครับแต่ถ้าเป็นของเรานะครับจะเป็น spacer เกรดพิเศษนะครับ น็อตนะฮะสามารถใช้ตรงรุ่นเลยนะครับไม่ต้องใช้น็อตแต่งน็อตแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับรูสามารถใช้บล็อกเข้าไปได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้น็อตแต่งแบบเล็กๆนะครับเป็นบล็อกเฉพาะไม่ต้องนะครับสามารถเปลี่ยนกับรถเดิมๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทำไมเราต้องใส่ spacer กันนะครับ สาเหตุนะครับคือรถที่มาจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ diameter เขาจะอยู่ในซุ้มล้อพอดีนะครับ จะอยู่ในซุ้มล้อประมาณนี้นะครับ แต่เมื่อใส่ spacer ไปแล้วนะครับ เขาจะยื่นออกมาอีก สอง นิ้วนะครับ spacer ตัวนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วนะครับ เมื่อฐานเขากว้างขึ้นนะครับ จะทำให้การขับขี่เสถียรขึ้นเกาะถนนมากขึ้น โอกาสที่คว่ำมีน้อยลงจากเดิมที่มีร้อยนะครับ เมื่อใส่ spacer ไปแล้วนะครับ จะทำให้รถมีความเสถียรแล้วก็พลิกได้น้อยกว่า คือจากเดิมร้อยก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ ได้นะครับ หรือ หกสิบ ได้เปอร์เซ็นต์นะครับ ครับนี่คือรถตอนที่ยังไม่ได้ใส่ spacer กับล้อยางใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเราเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราใส่ล้อและ spacer ใหม่ เขาจะกว้างขนาดไหนแล้วสวยขนาดไหนดุขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับอันนี้จะเป็นขนาดล้อนะครับเดิมๆนะครับที่ยังไม่ได้ใส่ spacer นะครับกับล้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราใส่ล้อกับ spacer เขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็น spacer นะครับ เมื่อเราใส่แล้วนะครับ ตรงนี้จะกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วนะครับ แล้วก็น็อตสามารถใช้น็อตเดิมไขเข้าไปได้เลยนะครับน็อตตัวนี้จะเป็นเกลียว สิบสองอ่าสิบสอง มิลเกลียว หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ถ้าเป็นตลาดทั่วไปจะใช้เป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างสวยและเบามากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ใส่ล้อแล้วนะครับ ครับ เมื่อเราใส่ล้อและ spacer แล้วนะครับ ก็ ฐานเขาก็จะกว้างจากขอบนะครับ ขอบตรงนี้มา สอง นิ้วนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับรถยังไม่ได้โดนกดนะครับ ถ้าโดนกดนะครับรถก็จะกว้างขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้รถเขายังโยงอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับรถจะหน้ากว้างๆประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใส่ spacer แล้วนะครับ คือจะพอดีกับปั๊มเบรกเลยนะครับ ระหว่างขอบล้อนะครับ กับปั๊มเบรกจะจะตรงกันนะครับ แล้วก็จะพอดีนะครับ center จะพอดีเลยนะครับ ครับเมื่อเราใส่ spacer ครบสี่ล้อแล้วนะครับ ก็จะกว้างๆประมาณนี้เลยนะครับ คือนะครับ อ่าระหว่างปั๊มดิสนะครับ กับขอบล้อจะตรงกันพอดีนะครับ จะไม่ยื่นจนเยอะจนเกินไปนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้าง อ่าด้านข้างจะสวยประมาณนี้เลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ATV กันต่อเลยนะครับ ครับในส่วนของ ATV นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการขยายฐานล้อให้กว้างขึ้นนะครับ เพราะว่า ATV จะมีอัตราการพลิกหรือคว่ำได้ง่ายกว่ารถ UTV นะครับ ครับโดย ATV นะครับทั่วโลกเลยนะครับถ้าเป็น สี่คูณสอง หรือ สี่คูณสี่ ส่วนใหญ่นะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใส่ spacer ทั้งหมดนะครับแต่ที่ต้องใส่เป็นหลักๆเลยคือรถสูตรนะครับ คืออ่าสองร้อยห้าสิบนะครับรถสูตร สี่ร้อยห้าสิบ หรือ เจ็ดร้อย นะครับเพื่อขยายฐานให้กว้างนะครับจากเดิมที่เขาให้มาจากโรงงานไม่พอนะครับถ้าเป็น ATV สี่คูณสี่ แบบสูงๆประมาณนี้นะครับจำเป็นที่ต้องใส่ spacer เช่นกันนะครับเพราะว่ารถมีความสูงเราต้องขยายฐานล้อให้กว้างขึ้นนะครับรถถึงจะได้มีความมั่นคงในกรณีตอนที่เราเข้าโค้งแรงๆนะครับในการขับ แบบ ปีนป่ายต่างๆนะครับรถจะมีความเสถียรและการยึดเกาะได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ครับ ในกรณีที่เราใส่ spacer เข้าไปกับรถ ATV นะครับ จากเดิมนะครับเวลาเข้าโค้งนะครับจะต้องระวังนะครับต้องยอนะครับไม่กดแรงนะครับแต่เมื่อเราใส่ spacer เข้าไปแล้วนะครับเราสามารถกดได้เต็ม max เลยนะครับวิ่งดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับในทางโค้งและทางตรงรถจะไม่ส่ายด้วยนะครับ
ครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ spacer ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับเรามีทั้งหมดนะครับ น็อตหรือ รูต่างๆนะฮะจะตรงรุ่นตรงสเปคทุก ยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Yamaha Honda Can-Am Polaris นะครับเรามีทั้งหมดนะครับ จะเลือกขนาดว่าสองนิ้วนิ้วครึ่งนะครับได้หมดเลยนะครับหรือแปลงจากสี่รูร้อยเป็น ร้อยสามสิบเก้าหรือต่างๆนะครับได้หมดนะครับอลูมิเนียมที่เราใช้นะฮะจะเป็นหกศูนย์หกหนึ่งเท่านั้นนะครับ ครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ